สาวนุ่น เจ้าบ่เห็นบ่ <laughs> เจ้าคิดอีหยังนี่สาวนุ่น เจ้างงอยู่ในแปรงสีฟันนี่ก็พอแฮงนี่แหละอันนี้ <laughs> โอ้ย เอาหยอกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเนาะ ให้เราหัวเราะ หัวนัวหัวม่วนนี่แหละ พี่ ทั้งนี้ก็มีสาวนุ่น เลือกเบิ่งตัวใดมัก จะมักแบบใด แนวแข็งบ่หรือแนวอ่อนนี่ก็เลือกเบิ่งเนี่ย มันมีอยู่ตามราคา นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศ บ่าวตูนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวตูน Channel อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางบ่าวตูนก็เปิดภาพมาก็อยู่ในร้านค้าร้านขายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือทางสาวนุ่นเพิ่นว่าอยากซื้อเครื่องใช้ว่าซั่น ทางบ่าวตูนมาแล้วก็เลยอาสาพาเรามามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เลือกของอยู่นุ่มตุ้มตุ้ยอยู่น่ะ จักเพิ่นเบิ่งอยู่จัง อยากได้ไอ้เกิบบ่หรือจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป เว้าหลายอย่าห่าง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าสาวนุ่นเราสิซื้อหยังแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางบ่าวตูนพาเรามามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เราว่า รบกวนแหน่เด้อ เราว่า นี่ก็เป็นร้านค้าร้านขายเนาะสาวนุ่น โอ้ ซื้อหยังเจ้าน่ะ ฮะ หากซื้อเครื่องใช้บ่ โอ้ เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สำบายดีแล้วสาวนุ่นเด้อ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้คุยกันแล้วเมื่อวานนี่ ทางบ่าวตูนบ่ว่าง แล้วว่ารบกวนบ่าวตูนมารอบนี้พามาซื้อเครื่องซื้อของแหน่เด้อว่าซั่น แล้วมันไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวตูนก็อาสาพามามื้อนี้เนาะ เอา หาเบิ่งสาวนุ่น มีหยังแหน่ เครื่องใช้เครื่องสอย เลือกเบิ่งเด้อ เอา เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนหูเปลี่ยนตาแหน่หน่อยหนึง เข้ามาห้องแอร์เย็นๆ เราอะ <laughs> ครีมอาบน้ำบ่ ข้อยเพิ่นมักแนวนี้เด้อสาวนุ่น ข้อยใช้แนวนี้ซะข้อย หากลิ่นแม่น กลิ่นหอมๆ แบบหนึ่งอะนะ
หอมบ่นะ
กลิ่นหอมยาวนานว่าซั่น แล้วแต่ผู้มักสาวนุ่นเลย แล้วแต่เลือกโลดเจ้า มักบ่คือกัน คือว่านั่นแหละ นี่ก็สิเป็นร้านสะดวกซื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค้าขายเต็มอยู่หลาย ครบทุกอย่างอยู่นี่
อันนี้เป็นครีมอาบน้ำแม่นบ่
ฮะ?
ครีมอาบน้ำ
อ่านเบิ่งดูหา อ่านเบิ่ง แม่น ครีมอาบน้ำสาวนุ่น ครีมอาบน้ำอยู่ในมือเจ้าน่ะ แม่นแล้วล่ะ แถวนี้น่ะแม่นเบิดเลยนี่
ครีมอาบน้ำ เออ ใช่
แม่น นี่ นี่เด้ แล้วแต่เจ้ามัก มักกินแบบใดจังซี่นั่นนะ
เขาบ่ให้ดมกลิ่นเลย
ฮะ?
อันนี้ โอ้ เอารสนี้แหละเนาะ
รส <laughs> รสนั้นบ่ มักใช้นั่นบ่ นี่เด้ ถ้าเป็น <laughs> คือสิแซ่บ เจ้าก็ได้เนาะ
ปานกินเนาะ เนาะ อยากจะกินนะ
ใช้ตะกร้ามีบ่สาวนุ่น นี่เด้ ตะกร้านี่นะ เพิ่นให้ใส่อยู่แล้ววะนี่ นี่เด้ เนาะ นี่เด้ เอา เอา มา มา สิหิ้วให้ อาสาหิ้วให้ก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาเลือกโลดเจ้าน่ะ หาเลือกเบิ่ง เอาเลือกเบิ่ง เลือกเบิ่ง มีหยังแน่ เป็นสบงสบู่เด้ สาวนุ่นมีละบ่
บ่มีละ เอาแต่อันครีมอาบน้ำ
อ๋อ เอา ยาสระผอกสระผมนี่ก็บ่ได้สระเองบ่ หรือจังใด ไปฮ้านเพิ่น
มีคือกัน ยาสระผมก็มี
ยังบ่ทันเบิด
ยัง
โอ้ เอา เอา เอาเนาะ หาเบิ่ง หาเบิ่ง เลือกเบิ่ง
เดี๋ยวเอาแป้ง เลือกแป้งก่อน
ของใช้ส่วนโต จำเป็นต้องใช้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าด โอ้ ดากดาย แบบใดแน่มีเบิด เบิ่งบ่าวตูนย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อนจักหน่อยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ของค้าของขายก็ โอ้ย คักก็ดี หลายซ้ำ เลือกเบิ่งเด้อสาวนุ่นเด้อ โอ้ ราคาก็บ่แพงพี่น้องเอ้ย แวะเวียนมาทางนี้ก็เข้ามาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ ฝั่งนี้สิเป็นของใช้ในครัวเรือนเด้นี่ ซอส เป็นซอส เป็นหยัง น้ำปงน้ำปลา ครบพี่น้องเอ้ย น้ำมันผงน้ำมันพืช ปลาลงปลาแดก ป๊าดโธ่ สาวนุ่นเอ้ย ตำบักหุ่งบ่สาวนุ่น <laughs> โอ้ ได้แล้วบ่
นี่ขนมเอลซี่
ขนมเอลซี่ ใสอยู่ใส เบิ่งดูฮะ อ๋อ โอ้ย ปลดกระเป๋าสะโลดบาดนี่
มันยากเนาะ
โอ้ย เออ นี่บ่ มีแต่ขนมปังเท่านั้นตัวบ่าวตูนเอิ้นนี่ <laughs> เอา
ซื้อมาแล้ว
เออ เอา เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่ง เผื่อมีแนวอยากได้อีก อุ้ย เนาะ พู้น เลาะทางนั้นก็ได้ ทางนั้นก็มีครบอยู่ เป็นพรเป็นหยังครบเบิดแล้วบ่ มีเบิดแล้ว พาเพิ่นมามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ รบกวนแน่เราว่ะ ทางบ่าวตูนก็เฮ็ดจั่งใดซะ ขัดบ่ได้ ก็พาเรามา สงสารเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิอาศัยไผเราก็ได้ ก็อาศัยทางทีมงานเฮานี่แหละ ไผมาก็แวะเวียนมาหาเราก็พาเราไปแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบอยากไปหั้นไปนี่จั่งซี้นะ เราไปยาก เราบ่มีรถมีรางเนาะ ก็พาเราไปแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวตูนมานี่ก็จังหวะพอดี ก็เลยได้พาเรามามื้อนี้ ก็ซื้อเครื่องใช้เครื่องสอยเราเองนั่นแหละ หืม แบบใดเนาะ พอแล้วบ่ ได้ส่ำนี้บ่ โอเคแล้วล่ะวะ เอาคิดเบิ่งเด้อ คิดเบิ่งก่อนเนาะ ใจเย็นๆ เนาะ <laughs> คิดเบิ่ง คิดเบิ่ง โอ้ มันหลายโพด คิดบ่ออกบาดนี้ เออ เมือฮอดห้อง ว้าย ลืมอันนี้ได้บ่าวตูน ว่าซั่น พอแฮงเนี่ยเนาะ คิดเบิ่ง บัดพวมเฮาออกมานี่ จักหน่อยบัดเฮาเมือแล้ว ว่า โอ้ย ข้อยลืมอันนี้ ว่าซั่น สิได้มาซื้ออีกแล้วบัดน่ะ <laughs> เอาย่างเลาะเบิ่งให้ฮอบๆ ก่อนพุ้น ก็มีหลากหลายอยู่ เผื่อว่าคิดได้ตัวใดก็เลือกเอาบาดนี้ นี่ มักแบบใดแน่ มีหลายอยู่ ยืนงงอยู่ในดงเครื่องสำอางนี่ดอกอันนี้เนาะ เครื่องสำอางหลายเด้ เลือกหยังบ่ได้เลย ເອົາ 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 ພໍແລ້ວບໍ່? ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເທົ່າໃດເນາະເຈົ້າ?
130,000 ກີບ.
130,000 ກີບ. ເອົາ 1,000 ໄດ້ເທົ່າໃດກໍແລກຢູ່ນີ້ ເປັນເງິນກີບ?
600,000 ກີບ.
600,000 ກີບເນາະ. ເອົາຊະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງບ່າວຕູນກໍບໍ່ມີ
ແສນ ເຫຼືອເງິນຢູ່ 470,000 ກີບ.
ໂດຍ ບ່າວຕູນບໍ່ມີເງິນກີບ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
100,000 200,000 300,000 400,000 450,000 470,000.
ໂດຍ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ 470,000 ກີບ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໂດຍ ໄປ ສາວນຸ່ນ
ໄປເລີຍ.
ກັບເຮົາບາດນີ້ ຍັງຕິດໃຈໃນອັນນີ້ຢູ່ບໍ່? ໄປ ດຽວຫິ້ວອອກໃຫ້. ໄດ້ຄົບເບິດໄປ?
ໂດຍ.
ຄົບແລ້ວເນາະ. ໄປ ໄປ ສາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແສນປາຍລາວກໍໄດ້. <laughs> ຢາສີຜົງສີຟັນໄດ້ເບິດແລ້ວ ຄົບເບິດແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ ຍັງຢາສີຟັນ ເອີຍ ອັນແປງສີຟັນ.
ນັ້ນ ເຫັນບໍ່ ບ່າວຕູນເວົ້າແລ້ວ ແປງສີຟັນ ມາທາງນີ້ສາວນຸ່ນເອີຍ ພີ້ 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 ມາທາງພີ້. ຂ້ອຍເວົ້າແລ້ວນະ ເວົ້າຢູ່ ຢືນງົງຢູ່ໃນດົງໄອ້ເຄື່ອງສຳອາງຢູ່ເດ້ເຈົ້ານີ້. ນີ້ເດ້ ເລືອກເອົານີ້ນະ ແປງສີຟັນ ນີ້ເດ້.
ຂ້າງບົນຫວາ?
ແປງບໍ່?
ແປງ
ເດ້ ແປງສີຟັນ
ຢູ່ສູງ.
ສາວນຸ່ນ ເຈົ້າບໍ່ເຫັນບໍ່? <laughs> ເຈົ້າຄິດອີ່ຫຍັງນີ້ສາວນຸ່ນ? ເຈົ້າງົງຢູ່ໃນແປງສີຟັນນີ້ກໍພໍແຮງນີ້ແຫຼະອັນນີ້. <laughs> ໂອ້ຍ ເອົາ ຫຍອກເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າວ່າກັນເນາະ. ໃຫ້ລາວຫົວເລາະ ຫົວນົວຫົວມ່ວນນີ້ລະ. ພີ້ ທາງນີ້ກໍມີສາວນຸ່ນ. ເລືອກເບິ່ງໂຕໃດມັກ ຈະມັກແບບໃດ ແນວແຂງບໍ່ ຫຼືແນວອ່ອນນີ້ກໍເລືອກເບິ່ງນະ ມັນມີຢູ່ຕາມລາຄາ ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຂງແລ້ວມັນຈັ່ງສະໃຈ.
ລາຄານີ້ກະ ໂອ້ຍ ເຫງືອກບວມເດີ ອັນນີ້ເດ້.
ມັນກໍບໍ່ແຂງໄປດົນດອກ ດົນໄປມັນກໍແປງໄປແປງມາກໍອ່ອນ.
ເອົາໂຕນັ້ນແມ່ນບໍ່? ຢາສີຟັນເດ້ ເບິ່ງດູ. ເອົາເລືອກເບິ່ງ ໃຊ້ໂຕໃດ ເທົ່າໃດເກາະນຳມືເຈົ້ານະ? 7,000 ບໍ່? ແມ່ນບໍ່? 7,000 ກີບ.
ບໍ່ວ່າຕິ.
ເອົາ ດີແລ້ວນີ້ ໂຕນີ້ 14 ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະນະ.
ໂຕໃດ?
ນີ້ ນີ້ໂຕດຳນີ້
ໜ້າຈະ
ດຽວນີ້ໜ້າຊິອ່ອນ ໜ້າຊິດີກວ່າ ຄິດວ່ານະ ເພາະວ່າມັນຊິເປັນຕາມເກຣດມັນຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຂອງເດັກນ້ອຍຫຼືຂອງຜູ້ໃຫຍ່?
ຂອງຜູ້ໃຫຍ່ນັ້ນລະ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍໄດ້ເນາະ. ເອົາມາໃສ່ນີ້ ມາ ມາ ຂ້ອຍຊິໄປຈ່າຍໃຫ້. ເອົາມາ ໄປອອກຖ້າຢູ່ນອກເດີ. ໄປ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເວົ້າແລ້ວ ຂ້ອຍເວົ້າຢູ່ ໃຫ້ຄິດດີໆ ຂ້ອຍເວົ້າຢູ່ ຕື່ນເຕັ້ນບໍ່?
<laughs> แหม พ่อผู้ใหญ่เพิ่นคิดอีกก่อนรอบหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาหยังเด้เพิ่มบาดนี้ มีหยังแน่ ถุงเท้า คู่เดียวนี่บ่
แม่น
โอ้ เอา มา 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 สุดรวมกันเลย สิได้จ่ายทีเดียวเลยบาดที่นี่ สองอย่างพ่อผู้ใหญ่ เท่าไหร่เนาะเจ้า
14,000 โตนี้ 10,000
10,000
พอดี 24
พอดี 24,000 เนาะ สิจ่ายยามใดก็บ่ได้จ่าย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนุ่นเราบ่พอ <laughs> หาเอาอีกแล้วบาดนี้ เอา จ่ายมา จ่ายมา จับมา โอเค เอามาให้พ่อผู้ใหญ่เพิ่นคิดเลยบาดที่นี่ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาคืนตัวนี้ เดี๋ยวสิจ่ายบาทเดียวเลย
ตัวนี้ 59,000
59,000 โอเคบ่บาดนี้ โอเคเนาะ โอ้ย <laughs> เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีแรกเพิ่นว่าอยากได้สองสามอย่างเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้คิดไปคิดมาโลด มาออกมานอกไปพ้อถุงเท้าแน่ เพิ่นก็ได้เนาะ ฟ้าลงฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้บาดนี่ ฮ้อน สงสัยฝนสิตกเนาะ สาวนุ่นเนาะ เจ้ากินแล้วบ่ข้าวนั่นน่ะ ยังอยู่ บ่ได้กินฮอดข้าวเช้าพุ้ อ๋อ โตโพดแหละ อันนี้พี่น้องเอ้ย ไป ไปซะ ไปกินข้าวกินน้ำไป เนาะ ไปหาเบิ่งฮ้านมันก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักอยู่ทางใดฮ้านค้าฮ้านข้าวก็ได้ เดี๋ยวเลาะขึ้นเบิ่งเทิงๆ นี่เนาะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวตูนก็สิโจะก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าบัดนี้เฮาก็สิพาสาวนุ่นเพิ่นมากินข้าวกินน้ำเนาะ สาวนุ่นเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวนุ่นเพิ่นน่ะย้าน พ่อแม่พี่น้อง ย้านแบบว่า FC หลายๆ ท่าน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายท่านนี่แหละ ก็กังวลทางสาวนุ่นเพิ่นว่าย้านเอาเงินไปใช้ฟุ่มเฟือย ก็บ่แม่นหรอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเราก็ซื้อก็เป็นยาสีฟัน เป็นครีมอาบน้ำของใช้ส่วนโตจังซี่นะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางสาวนุ่นเรากังวล สาวนุ่นบ่ กังวลบ่สาวนุ่น ย้านเพิ่นว่าบ่ เพิ่นก็คงบ่เว้าดอกเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ฮ้านกับข้าว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสาวนุ่น เดี๋ยวเฮาเข้าไปสั่งกับข้าวกินกันบาดนี้ ข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กินว่าซั่นเนาะ ไป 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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวตูนก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดๆ มื้อนี้ป๊อ ฮ้อนค่อยค่ำลงแลงละบาดนี้ โอ้ย เนาะ เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นทางบ่าวตูนก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวตูนจนจบ และบ่กดข้ามโฆษณาเด้อเนาะ บ่าวตูนขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตู่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮากะมาให้กำลังใจลาวอยู่ตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะติดตามอาการลาวเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ เพื่อว่าให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้รับชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไป เว้าหลายยายห่าง ทางบ่าวตู่นกะหิวแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสิขอจบลงเพียงส่ำนี้ล่ะบัดนี้ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวตู่นขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ๊ายบาย แดดซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ